ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็สุ่มทีมมานะ
Marked a location.
ไม่ได้มากับทีม CNG
Marked a location.
พวกพี่ๆเขาไม่ว่าง มีคนลงโกดัง ได้ยินเสียงแล้วในโกดัง
I got supplies.
สองตัว ได้ยินเสียงสองตัวให้ออกมาข้างนอกแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งในโกดัง เขาออกมานะหมดแล้วใช่ไหม เข้ามาสองคนเหรอ เฮ้ย ไม่มีคนขับมอเตอร์ไซค์หนี
Marked a location. Marked a location.
โดนนั่นน่ะ โดนไปเม็ดหนึ่ง ขับไปชุบเพื่อนแน่เลย
I got supplies.
แล้วเขาลงตรงไหน น็อกสอง
Watch out!
หมดตี้ เมื่อกี้เต็มตี้หรือเปล่า รวมมาแค่3คน น่าจะเต็มตี้นะ ศพตรงนี้3
Help!
เอ้า ไอ้ตรงหิน ยิงโดนเพื่อนเฉยเลย น็อก ไอ้ซ้ายมา จะซ้ำเพื่อนเราเหรอ สโมกก่อน เอา เพื่อนหม่งสโมกลงน้ำเลย
Watch out!
โดนทุกเม็ด มา น็อก ซ้ายมา หมดแล้วใช่ไหม ตรงนี้มีแค่2ตัวนะ ได้ ขวามียิงกันเมื่อกี้ นี่ไง สวย หมดที่ เหลืออีก8ตัว ที่เดียวกันหรือเปล่า เฮ้ย กระสุนหมด เฮ้ย ซ้าย ตรงหิน สวย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Victory belongs to us.
สวัสดีครับ